อันนี้เป็น ผู้สังเกตการณ์นะครับ สวัสดีครับพี่คุณ
สวัสดีครับ
ทำ <laughs> อะไรอยู่ครับ
กำลังนั่งมองแมว
<laughs> นั่งมองแมว <laughs> ดูน้องแมวเล่นกันใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมาแรก
ดู มาดูชาโคเปนนะครับ เล่นอยู่กับ พี่น้องเขานะครับหนำเลี๊ยบ <laughs> ยิงกันกระดุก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 อยู่มุมนั้นนะฮะ วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนั้น ก็ เขาก็ยังไม่ได้ถึงกับชินกับคนนะครับ แต่เราก็ได้จับได้ลูบได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มีเพลอบ้างบางอารมณ์ แต่ว่าบางครั้งก็พอแต่เขาเล่นกันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าไปใกล้เขาก็จะวิ่งหนี นะครับ ก็เลย ผมเลยยังไม่อยากเข้าไปใกล้เขามาก เดี๋ยวปล่อยเขาเล่นอิสระก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวมีช่วงปรับพฤติกรรมก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง โดยธรรมชาติด้วยแหละครับ ถ้าเกิดเป็นแมวที่แบบ จรเลยแล้วก็หิวอย่างเงี้ย จะมาขอข้าวเขาก็จะอ้อนเราเนาะ จะอะไร แต่นี่ถ้าเกิดพอเป็นแมวที่แบบได้ข้าวกินจนแบบ อิ่มหนีผีมันสำราญดี <laughs> อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ต้องการมนุษย์มากในช่วงนี้ นะครับ นี่ครับ ลูกชายครับ คุณมาดูแมวเล่น ชอบดูแมวเล่นไหมลูก
ดูหนัง
<laughs> เหมือนดูหนัง หนังอะไรครับ
หนังแมว
ดูหนังแมว
ละครแมว
ละครแมว ตอนเขาเล่นกันน่ารักไหม
อือฮึ
น่ารักนะ ใช่ ตอนลูกแมวเล่นกันน่ารัก ลองนะครับ แมวเด็กนี้เขาเล่นกันเป็นชั่วโมงจริงๆนะครับ เล่นกันได้ตลอด โอเค เดี๋ยว คงลากันด้วยคลิปนี้นะครับ วันเสาร์นี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ